สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับใครที่ iPhone เสียงเบาเสียงเรียกเข้าหายนะครับ คลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่การตั้งค่าของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าการช่วยการเข้าถึงนะครับ นี่ครับตรงรูปคนนี่นะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาดูตรงคำว่า Face ไอ ดี และการตั้งใจมองนะครับ นี่นะครับ Face ไอ ดี และการตั้งใจมองนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราปิดตรงคำว่าคุณสมบัติการตั้งใจมองนะครับ เวลาที่มันมีเสียงเรียกเข้านะครับ เวลาที่เราจับโทรศัพท์ แล้วเวลาที่เรามองครับ เสียงมันก็จะลดให้เรานะครับ เราต้องมาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอเลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ เวลาที่มีเสียงเรียกเข้ามามันก็จะดังแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ